เรามาเตรียมกลีบกระทงกันก่อนนะคะ เราเตรียมใบตองมา3ขนาดค่ะ เริ่มจากขนาดเล็กตรงนี้ก่อนนะคะ ความกว้างตรงนี้นะคะ5เซน ความยาว12เซนค่ะ กว้าง5ยาว12หลังจากได้อันเล็กมาอย่างนี้เสร็จแล้วพับนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วพับเฉียง แล้วไว้ตรงกลาง เสร็จแล้วพับเฉียง เสร็จแล้วมาไว้ตรงกลาง เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ หลังจากได้กลีบอันนี้เสร็จแล้ว วางไว้ก่อนค่ะ หยิบใบตองอันใหญ่มานะคะ อันใหญ่นี้ความกว้าง8เซนค่ะ ความยาว16เซนนะคะ พับตรงกลางนิดนึงเช่นกันค่ะ พับนิดนึงเอาไว้ตรงกลาง ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็พับนิดนึง ก็มาไว้ตรงกลาง เราก็จะได้กลีบแบบนี้ เอากลีบเล็กที่พับเมื่อสักครู่นี้วาง ซ้อนลักษณะแบบนี้ค่ะ ห่างปลายแหลมอันบนห่างจากปลายแหลมล่างประมาณ1เซนนะคะพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วพับค่ะ พับกลับเข้ามาแบบนี้นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วตัดตัวนี้ออก แม็กเย็บ อันนี้กลีบอันที่1นะคะ ต่อไปมาดูกลีบอันที่2ความกว้างของใบตอง7เซนนะคะ ความกว้างของใบตอง7เซนนะคะ ส่วนความยาวใบตองนะคะ12เซนค่ะ หลังจากได้ใบตองนี้เสร็จแล้วนะคะพับตรงกลางแบบนี้ค่ะ ใช้มือสอดพับเข้าไปแบบนี้นะคะ ใช้มือสอดพับเข้าไป ให้ปลายใบตองเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ด้านนี้ก็เช่นกันนะคะ พับใบตองเข้ามา ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เช่นกันค่ะ เตรียมดอกพุดมานะคะ ดอกพุด เตรียมดอกพุดมา1ดอก เอาดอกพุดวาง ตรงกลางแบบนี้ เสร็จแล้วพับชั้นแรก นะคะ พับชั้นแรก ให้มาประกบดอกพุดลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปพับชั้นที่2เข้ามาแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับชั้นที่2เข้ามาแบบนี้ ก็จะเป็นลักษณะ2ชั้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วตัดออกค่ะตรงปลาย หลังจากตัดตรงปลายเสร็จแล้วก็เย็บแม็กเอาไว้ อันนี้ก็จะเป็นชั้นที่สองนะคะนี่กลีบที่สองค่ะ ต่อไปเราก็มาลงมือทำนะคะเริ่มจากกลีบอันนี้ก่อนนะคะเอากลีบอันนี้วางค่ะ พอวางเสร็จแล้วนะคะ เอากลีบอันนี้วางประกบแบบนี้ค่ะ ให้วางลักษณะแบบนี้นะคะ วางประกบแบบนี้เสร็จแล้วก็ใช้ ตะปูเข็ม ปักลงไปแบบนี้ค่ะ กลีบชั้นที่สองมาวาง วางเฉียงๆแบบนี้นะคะ เอากลีบเล็กวางซ้อน เสร็จแล้วตะปูนะคะ ปักเอาไว้ค่ะ หลังจากเราทำชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะต่อไปค่ะต่อไปมาทำชั้นที่สอง การทำชั้นที่สองของเรานะคะใบเตยตัดใบเตยยาว7นิ้วนะคะใบเตยตรงกลางนะคะมันจะมีเส้นแข็งๆพอมีเส้นแข็งแบบนี้แล้วนะคะเวลาพับมันจะแตกง่ายให้ใช้นิ้วรูดแบบนี้นะคะใช้เล็บนะคะรูดแบบนี้ใบเตยมันก็จะอ่อนนะคะจากที่ก้านแข็งๆก้านก็จะอ่อนให้ทำแบบนี้ค่ะแต่แล้วก็นำใบเตยนะคะมาม้วนให้ม้วนให้เป็นรูปขดหอยแบบนี้นะคะจากม้วนเป็นรูปขดหอยเสร็จแล้วตัดตรงปลายออกนิดนึง เราก็จะได้ใบเตยที่เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนำใบเตยนะคะ วางตั้งแบบนี้เลยค่ะ ใบเตยปักนะคะ ปักวางซ้อนแบบนี้ไปเรื่อยๆ ใบเตยเทคนิคนะคะพยายามเลือกใบที่มันเท่าๆกันนะคะถ้าใบไม่เท่ากันแล้วเวลาพับกลีบมันก็จะไม่สวยนะคะ ตอนนี้ชั้นที่3ของเราชั้นที่2ของเราก็เสร็จแล้วนะคะเป็นลักษณะแบบนี้นี่เราก็หาดอกไม้มาตกแต่งค่ะ